ข้อดีของอู่ก็คือเวลารถ ที่มีอายุมากกว่า ห้า ปีแล้วเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนชิ้นอะไหล่ทางลูกค้านะครับสามารถเลือกว่าลูกค้ามีกำลังในการซ่อมบำรุงเท่าไหร่เลือกตั้งแต่เป็นของแท้ห้างเบิกใหม่อย่างที่สองคือเป็นของใหม่โรงงานนะแล้วก็อย่างที่สามก็คือเป็นอะไหล่แท้ถอดหรือว่าอะไหล่มือสองนะครับสำหรับทางเลือกที่เข้าสู่ในการนะครับมีความสามารถนะครับเฉพาะทางของยี่ห้อนั้นๆที่ท่านลูกค้าเลือกใช้อยู่เกรดของแท้ต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับผมแต่ เมื่อหลังจาก ห้า ปีไปแล้วนะฮะรถก็ต้องมีการเสียค่าบริการตรวจเช็ค maintenance ทั่วไปเพราะหลังจากที่หมดตรงนี้นะครับก็จะมีค่าแรงที่ค่อนข้างที่ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ข้อดีเขาก็คือมีการรับประกันที่ชัดเจนเข้าศูนย์นะครับก็จะมีข้อดีคือเรื่องของตัวอะไหล่ที่เป็นเกรดของแท้แต่ถ้าอู่เนี่ยฮะเป็นการ ดูแลที่ว่องไวนะครับก็สามารถ ตรวจเช็ครถของท่านลูกค้าได้รวดเร็วไม่แพ้ศูนย์บริการเหมือนกัน